เงินเฟ้อจะขึ้นจากการผลิตนะครับของทางสหรัฐหรือการบริโภคในฝั่งสหรัฐแล้วเนี่ย หรือการจ้างงานที่ดีขึ้นยังจะเพิ่มนะครับจากราคาน้ำมันด้วย เพราะว่าคาดการณ์ราคาน้ำมันนะครับ จาก EIA จาก IEA ขออภัย IEA นะครับ คาดการณ์ว่า ความต้องการน้ำมันดิบในปีนี้ นะครับจะเพิ่มขึ้นมาแตะที่ประมาณสัก 104.9 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับเพิ่มจากคาดการณ์ครั้งก่อนเนี่ยมา 1.3 ล้านบาร์เรล แล้วก็หั่นคาดการณ์ตัวของการผลิตน้ำมันเนี่ยเหลือ 102.9 เท่ากับว่าเน็ตแล้วเนี่ยความต้องการนะครับน้ำมันเนี่ยจะเพิ่มกว่าเดิมเนี่ย2 ล้านเมื่อเทียบกับ ความต้องการผลิต ตอนนี้ก็บอกว่าต้องการใช้เนี่ยมากกว่าผลิตครับ อยู่ประมาณ2ล้านบาร์เรลแน่นอนว่าความต้องการใช้ที่มากกว่าการผลิตมันดันราคาน้ำมันในรูปแบบของ เศรษฐศาสตร์อยู่แล้วนะครับ demand supply ครับง่ายๆมันก็เลยเห็นภาพของน้ำมันที่ยังบวกอยู่เยอะๆครับ น้ำมันที่ขึ้น เงินเฟ้อก็ไปปูดในเรื่องของตัว cost push inflation หรือต้นทุน ของราคาสินค้าต่างๆนะครับมันก็เพิ่มขึ้นครับ ทำให้เงินเฟ้อไม่ลงแน่ๆครับ แล้ว มันก็สร้างความกังวลว่าเฟดไม่ลดดอก ตอนนี้ที่ต้องลุ้นกับการหลุดนะครับถ้าวันนี้อยากเห็นการหลุด ถ้าจะ short นะของทองนะครับ 21,500 2ครับครับ 2,153 เหรียญถ้าหลุดนะครับหน้า short นะครับผมหรือถ้าไม่ผ่าน high เดิมแถวในโซนของบริเวณ 2,185 เหรียญก็น่า short ครับยังมองโซนเดิมนะที่อยู่ในฝั่ง short นะครับรอการหลุดครับรอการ confirm ว่าหลุดแล้ว short follow short ตาม ในฝั่งของทองคำโลกนะครับ ส่วนบาท โอ้โหไม่ต้องพูดถึงในฝั่งของบาทก็สนุกครับ เพราะว่าใน